สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะออกไปข้างนอกมาไปช้อปปิ้งค่ะ ไปซื้อกับข้าวเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะ ว่าแม่บ้านได้อีหยังแหน่สิเอาถุงผักก่อนดอกเพราะว่าแยกใส่บ่ได้ซื้อหลายนะคะ เพราะว่ากันแม่บ้านเฮ็ดงานยามกลางคืนหรือเฮ็ดงานยามกลางเว็นสามารถแวะซื้อของเล็กๆน้อยๆที่เราขาดได้นะเพราะคันซื้อมาหลายกินบ่ทันมันเน่าซื่อๆเพราะว่าเฮ็ดกับข้าวอยู่ผู้เดียวจั่งซี้นะคันเราบ่เฮ็ดพ่อบ้านก็เลาก็สิกินอาหารง่ายๆที่เป็นพวกกระป๋องอิหยังซี้นะเฮ็ดหาให้ลูกกินคันเราบ่ได้เฮ็ดของสดจั่งซี้นะเอาเบิ่งก่อนนะคะว่าได้ผักหยัง อันนี้ sweetheart cabbage กะหล่ำนะคะเขาเอิ้นจั่งซั้นเพราะว่ามันผ่าออกมันคือรูปหัวใจนะคะที่เอาให้เบิ่งแต่ก่อนตอนนั้นก็บ่ได้บอกราคานะคะ เพราะว่าก็มันหลายนะ <laughs> แล้วก็มี Chinese leaf อันนี้ก็ผักกาดคือกันกะหล่ำที่ว่าผักกาดขาวบ้านเรานะ อันนี้อยากแพงจักหน่อยอยู่ มีเห็ด เดี๋ยวตั้งใส่อันนี้ก่อนเขาบ่ได้ก้มไว้ทางใต้มีเห็ด ฝรั่งก็สิมีเห็ดแต่จั่งซี้ล่ะค่ะ อันนี้ chestnut mushroom มันก็บ่ได้มีกลิ่นมีหยังนะ เป็นเห็ดอันนี้เดี๋ยวอันนี้แล้วค่อยสิเอาเข้าตู้เย็นนะเอาออกซะก่อนออกจากถุง บาซิลซื้ออีกแล้ว มากิน เดี๋ยวมื้อนี้สิตำบักหุ่งสู่กินนะคะ <laughs> กินนำกัน นมค่ะนม ขาดบ่ได้อยู่บ้าน กล้วย เนี่ย กล้วยมันมีแต่กล้วยแบบนี้ค่ะ กล้วยแบบยาวๆจั่งซี้เดี๋ยวเอามาขายอยู่อังกฤษมีแต่กล้วยแบบนี้ มีกล้วย แล้วก็ mint นะคะ dill dill นี่คือผักชีลาว มีขายนะมิ้นท์สะระแหน่ มีฮอดกระเจี๊ยบ เขาเอิ้น okra okra เนาะ กระเจี๊ยบเขียว okra มะเขือเทศใหญ่เพราะว่าพ่อบ้านเลามักกินค่ะ กินกับสลัด กินกับอิหยังเลาจั่งซี้นะคันสิซื้อน้อยๆมากะความนั้นความนี้เราก็ตัดสินใจซื้อจั่งซี้เลยใส่ตำบักหุ่งเราก็ใส่แบบนี้ล่ะ Grape องุ่น แต่ว่าองุ่นอยู่นี่มันบ่มีในนะคะ Seedless ว่าซั่นซื้อผักรวมมามื้อแลงสิผัดไก่ อันนี้ให้ลูกกินแต่บ่ใส่พริกดอกเขามีพริกแถมพร้อมแต่ว่าบ่ใส่แครอทขาดบ่ได้อยู่บ้านคือกัน ที่ว่าซื้อหัวผักมาตำอิหยังซี้นะ แต่ว่าบ่ค่อยมักซื้ออันที่ว่าเป็นเขาเอิ้นหยังที่ว่าหัวผักอันที่ว่าใต้ดินอิหยังนี่แหมที่ว่ามาแทนบักหุ่งอะ เคยมาเฮ็ดกินลง sweeties บ่คือเอิ้นหยังเอามาตำเบิ่งแล้วเจ้าของบ่มักกลิ่นมันแหมมันเป็นกลิ่น มันก็เป็นกลิ่นเพราะว่ามันอยู่ใต้ดินเนาะมันก็เป็นกลิ่นอับๆกลิ่นดินกลิ่นหัวมันนะแต่ว่า แครอทมันผันบ่ได้ถือกลิ่นจั่งซั้นล่ะมันหวานมันสิมักใส่แครอทตำแทนคันบ่มีบักหุ่งนะแต่ว่ามื้อนี้มีบักหุ่งอยู่หอมหัวใหญ่ brown onion บักนาว บักนาว ซื้อมาอีกอันนึงสองถุงเพราะว่ากินกับ runner bean runner bean แล้วก็ ขิง เพราะว่ามี อีหยังก็มีอัน ไส้กรอกอีสานไปร้านจีนมาได้ไส้กรอกอีสานนะคะ ก็เลยซื้อมาไว้ถ้ากิน อันนี้ green tea อิหยังนี่ดอกถ้าในเข้าตู้เย็นนะคะ อันพวกผักเนี่ยไว้นี่ก่อนเดี๋ยวคุยแล้วสิเอาเข้าตู้เย็นเทื่อเดียว เพราะว่าบ่อยากเปิดตู้เย็นโดน แยกแยกของไว้ อันนี้อัน green tea ใส่น้ำร้อนกินซื่อๆสิพยายามลดบ่กินกาแฟยามมื้อแลงยามมื้อคืนยามไปเฮ็ดงานเพราะมันใส่น้ำตาลอิหยังซี้เนาะพยายาม cut off sugar จักหน่อย Egg custard หมู แพ็กหมู ปีกไก่ <laughs> แล้วก็มื้อนี้อันซื้ออิหยังก็อัน crab ปูอัดเนาะ ปูอัด อันละปอนด์นะนี่ค่ะ อันละปอนด์ปูอัดเอาไว้นี่ก่อนซุ่มนี่ แล้วก็มีนม นมเปรี้ยว นมเปรี้ยว Ultimate Ultimate นมเปรี้ยว แต่ว่าเขาพากันมากินรสcoconut แต่มันบ่มีมันมีแต่สตรอเบอรี่แหม แล้วก็มีของหวาน trifle สตรอเบอรี่ คล้ายๆมีเจลลี่ มีครีม มีอัน ครีมเทิงๆมีคัสตาร์ดอยู่ข้างกลางเนี่ยค่ะ แล้วก็ สตรอเบอรี่ชีสเค้กเป็นของหวาน กินล้างปาก แล้วก็มี อันนี้ก็ บ่ได้ซื้อหลายนะคะ เป็นของที่มันเบิดอยู่บ้านจังซี่นะอันซุมนี้สิเอาเข้าตู้เย็น อันนี้เนาะ crush crush เป็นคือ ผสมน้ำร้อนเนาะกินคือข้าวคือหยังนี่มันกินกับสลัดมันแซ่บนะ มันสิมีหลายหลาย flavor หลายรสนะคะ อันนี้ dry sun dry tomato garlic มันสิหอมมันสินะมันสิแล้วแต่เราจะซื้อ อันนี้บ่ได้ซื้อเป็นบักพริกมากคันซื้อเป็นแบบบักพริกแล้ว ลูกกินแล้วลูกเผ็ดโซฟี่ บ่มักกินเผ็ดแมทธิวกินให้อยู่โซฟี่บ่กินเลยอันใดออกรสเผ็ดๆเนี่ย แล้วก็snack bar อันนี้ดอก Sponge Bear อันเขามากิน เขาเอาไปโรงเรียนนำนะเป็น snack ยามว่างเขาบ่หิวแล้วก็อาหารเช้าจักหน่อยวัฟเฟิล แล้วก็แพนเค้กให้ มื้อใดอยาก แล้วก็ tea bag ซื้อตุนไว้มันสิเบิด ของนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะ อันนี้ก็สบู่อิหยังนี่เนาะ มันก็บ่ได้นี่ บ่แม่นแนวกิน แล้วก็อีกสแน็คบาร์อีก กินยามบ่หิวจั่งซี้ คือแม่บ้านก็ถือไปกินคือกัน คันเบรก 15 นาทีก็ลางเทื่อก็กิน cup of tea กับอันนี้ล่ะค่ะ ส่ำนั้น เพราะว่ามันก็พอบ่อยหายหิว ความสวยจักหน่อยนะคะ โฟมล้างหน้า <laughs> แล้วก็ทิชชู่ tissue box เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนี่ช้อปปิ้งไปวางเช้า ไปแป๊บนึง ฟ้าวไปฟ้าวมา เพราะว่ากะสิรีบ มื้อนี้สิรีดผ้าให้มันแล้ว เป็นอาทิตย์หนึ่งนะ ค่อยรีดเทื่อหนึ่ง พยายามกะสิรีดชุดนักเรียน ชุดทำงานเจ้าของ แล้วก็ชุดทำงานแฟนก็มีส่ำนั้น หรือเสื้อผ้าที่มันยับมากๆ จักหน่อยก็รีด ส่วนมากก็แม่บ้านก็ใส่แต่จั่งซี้นะ อันเสื้อแบบจัมเปอร์ อันจั่งซี้นะ ง่ายๆ ใส่จั่งซี้แต่ใดจั่งซี้นะ มักสำบาย ก็เลยบ่ได้รีดหลาย บ่ได้รีดกะด้อนะ ส่วนมากก็บ่หมั่นว่าซั่นเถาะ สิมาให้มานั่งเบิดมื้อรีดผ้าคือสิบ่นี่ บ่ได้หมั่นปานนั้น อันรีดเพราะว่าจำเป็น <laughs> จำเป็นต้องรีด นี่นะคะ คือของไปช้อปปิ้งมามื้อนี้คือประมาณ พยายามช็อปแบบเบิ่งราคาแล้วก็อันนี้นะ ที่จริงก็อีก คันไปอีกร้านหนึ่งสิถูกกว่านี้พร้อม นี่ประมาณ 52 ปอนด์ คูณ 4 50 52 คูณ 42 บาท ลองเบิ่งนะคะ เป็นหลายปานใด ที่ซื้อของมามื้อนี้ส่ำนี้ หน่อยๆ ส่ำนี้ล่ะ แต่ว่าเนื้อหมูมันสิแพง เนื้อหมูแพงจักหน่อย 5 ปอนด์ ปีกไก่ถูก ปีกไก่ ไก่ถูกนะคะ ตัวหนึ่งก็ 2 ปอนด์ 2 ปอนด์กว่าก็บ่ถึง 100 ไก่ตัวหนึ่งนี่ ไก่มีหลายขนาด ไก่น้อย ไก่ใหญ่ ไก่ถูกอยู่นี่ หมูก็ถูกอยู่ เนื้องัวอยากแพงจักหน่อย แลมนี่สิแพงเด้ แกะสิแพงกว่าหมู่ ในบรรดาอันพวกสัตว์จั่งซี้นะ แล้วก็ปลาช่วงนี้มีปลาสดขายแล้วก็บ่ทันได้ไปซื้อปลาสด อยู่บ้านมักกินปลาซาดีน มันแซ่บ กินเป็นย่างแล้วก็กินกับสลัดจั่งซี้นะ แล้วก็มีปลาหยังก็อันปลาทะเลนะ ส่วนมากกินปลาทะเล เขาบ่กินปลาน้ำจืด เขาก็มีขาย มันอยู่ร้านจริง แต่มันแช่แข็งไหมคะ มันแช่แข็งแล้วมัน อยู่นี่สิกินอยู่ปลาดุก ปลาดุกแช่แข็งมานี่ล่ะ ก็มาย่างเฮ็ดให้พ่อบ้านกินลาบปลาดุก พ่อบ้านมักกินลาบปลาดุกอยู่ แต่ว่าปลาแนวอื่น เอากินปลาทะเลดีกว่า มันค่อยบ่คาว เพราะว่ารู้สึกว่าปลามันแช่แข็งมาเนาะ มันอยากคาวจั่งซี้นะ ปลาไทยเฮา บ่แม่นปลาไทยดอก ปลาเอเชีย ปลาน้ำจืด ส่วนมากก็กินทะเล เพราะมันอยู่เกาะเนาะ ก็กินแนวจั่งซั้นล่ะค่ะ เดี๋ยวจั่งใดเข้ามาทักทายกันใหม่นะคะ เดี๋ยวมากินตำบักหุ่งนำกันค่ะ ได้บักหุ่งมาจากร้านจีนมื้อใด วางวันอาทิตย์ ได้บักหุ่งมาหน่วยหนึ่ง กับไส้กรอกเขาอันไส้กรอกอีสานทันได้ย่างดอกไส้กรอกคือกินมื้อหลัง แต่ว่าสิกินตำบักหุ่งตอนเที่ยงเดี๋ยวมากินตำบักหุ่งนำกันนะคะแม่บ้านไปช้อปปิ้งมาเดี๋ยวขอจัดของนะคะ เดี๋ยวค่อยมาพ้อกันใหม่นะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ที่เบิ่งที่ติดตามแม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ สวัสดีค่ะ